มีคอมเมนต์หนึ่งจากผู้ติดตามอ่ะเขาเมนต์ไว้ว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยถึงผลิตปีกเก่งๆได้เยอะกว่าชาติอื่น ซึ่งผมอ่ะจำไม่ได้ว่าคอมเมนต์นี้มาจากคลิปไหนแล้วก็คนคอมเมนต์ว่าชื่ออะไร ซึ่งต้องขอขอบคุณมากๆครับ แต่พอลองไล่ดูเออมันก็จริงว่ะ แล้วมันก็น่าสนใจที่พอจะเอามาทำคลิปด้วย ผมก็เลยไปดูข้อมูลจากเว็บ Transfer Market ข้อมูลมันค่อนข้างชัดเจนเลย ว่าตอนเนี้ยคนที่มีมูลค่าสูงสุดในตำแหน่งนี้ของฝรั่งเศสก็คือไมเคิลโอลิเซ่รองลงมาก็เป็น doue แล้วก็ barcola แล้วก็ไรอันแชร์กีและที่อยู่ถัดๆลงไปก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังพอคุ้นชื่ออยู่ แล้ว gap ของมูลค่าค่าตัวมันก็ไม่ห่างกันมากด้วย ซึ่งถ้าพอลองเทียบกับชาติอื่นอ่ะอย่างสเปนเนี่ยก็จะมีลามินยามาลกับนิโกวิลเลียม แต่หลังจากนั้นอ่ะชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นละ ส่วนเยอรมันน่ะก็พอมีบ้าง แล้วก็อังกฤษอ่ะก็มีแค่ไม่กี่คนที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าคือของจริง แต่ก็ยังไม่มีใครจี๊ดจ๊าดเท่าที่ฝรั่งเศส แล้วก็บราซิลอ่ะอันนี้ถือว่าเยอะอยู่ แต่ gap มันห่างกัน คือถ้าดังก็ดังเลย และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือของฝรั่งเศสเนี่ยอายุส่วนมากจะแค่ ยี่สิบ ต้นๆทั้งนั้น แต่หลายคนเนี่ยชื่อติดหูไปละ ซึ่งถ้าเราย้อนดูอ่ะก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานละ ตั้งแต่อองรี ริเบรี่ นาสลี่ แล้วก็ payet ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต่อด้วยเอ็มบัปเป้แล้วก็เดมเบเล่ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน และจุดที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันจะมาแบบทดแทนกันได้เสมอ แล้วหลังจากนั้นใครจะไปยืนหน้าเป้าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันมีมาเรื่อยๆแบบไม่ขาดช่วง และที่สำคัญคือหลายคนเนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะประเภทที่ฟอร์มดีปี สอง ปีแล้วก็หายไป แต่พวกเขาอ่ะยืนระยะได้จริงๆ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมาคิดว่าฝรั่งเศสนี่แหละคือโรงงานสร้างตัวรุกริมเส้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถ้าให้ขุดลึกลงไปอีกหน่อยตำแหน่งนี้มันก็สะท้อนตัวตนของฝรั่งเศสแบบที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน ซึ่งคลิปนี้ผมจะพาไปดูกัน ก่อนอื่นน่ะต้องเข้าใจก่อนว่าปีกที่ดีในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงจะโยงได้ว่าฝรั่งเศสอ่ะมีปีกเก่งๆเยอะขนาดนี้ได้ไง ข้อแรกเลยคือต้องชนะคนแรกให้ได้ ก็คือชนะหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแหละ ปีกยุคนี้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงผ่าน สามสี่ คนเหมือนยุคโรนัลดินโญ่ละ แต่ต้องชนะกองหลังคนแรกให้ได้ เพราะว่าถ้าชนะได้อะเกมรับอีกฝั่งก็จะแตกกระจายทันที คือถ้าปีกอ่ะไม่สามารถสร้างความได้เปรียบหนึ่งต่อหนึ่งได้ ทีมนั้นมันก็จะตันแทบทุกนัด ข้อสองต้องเร็วแต่เร็วแบบฉลาด ตรงนี้ไม่ได้วิ่งเร็วอย่างเดียว แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่งผ่อนหักจังหวะ ส่วนมากถ้าปีกแบบเก่าอ่ะก็จะเน้นวิ่งเร็วแต่คิดช้า แต่ว่าปีกแบบใหม่สมัยนี้ต้องวิ่งเร็วแล้วก็คิดเร็วข้อสามคือต้องมี character แบบฆ่าเกมได้ ปีกที่ดีอ่ะไม่ใช่ปีกที่เลี้ยงเก่งหรือจ่ายดีเพียงแค่อย่างเดียว แต่มันต้องเป็นปีกที่จบงานได้ ยิงได้จ่ายคมเลือกจังหวะถูก แล้วก็ไม่ฝืนในจังหวะที่ตัวเองอ่ะทำไม่ได้ ข้อสี่ต้องอ่านพื้นที่ให้ออก ปีกเก่งๆอ่ะต้องเข้าใจว่าฟุตบอลสมัยใหม่อ่ะไม่ได้เล่นริมเส้นเพียงแค่อย่างเดียว ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรยืนกว้าง เมื่อไหร่ควรบีบเข้า half space แล้วเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนตำแหน่งกับเบอร์เก้าแล้วเมื่อไหร่ควร drop ลงไปเป็น playmaker ปีกที่ยืดหยุ่นเรื่องแท็กติกอ่ะจะอยู่ในทีมใหญ่ได้ แล้วก็ห้าต้องทำงานโดยที่ไม่มีบอลได้ ปีกที่ดีอ่ะต้องวิ่งเฉียงเข้ากรอบได้ แล้วก็สอดเสาสองตอนแบ็กเติมได้ แล้วก็ยืนดึงแบ็กคู่แข่งเพื่อให้แบ็กตัวเองเล่นง่ายได้ด้วย ซึ่งปีกทุกคนสมัยนี้ที่เราชอบชอบกันล้วนเคลื่อนที่แบบนี้ได้หมด แล้วก็หกต้องช่วยเล่นเกมรับตามที่โค้ชอยากให้เป็นได้ด้วย นี่คือเงื่อนไขในยุคใหม่ที่หลายคนต้องการ และข้อเจ็ดต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทุกปีกระดับโลกอ่ะมันจะมีท่าถนัดอยู่อย่างหนึ่งเช่นล็อบเบนเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิง หรือจะเป็นซาร่ารับบอลเท้าซ้ายใน half space แล้วก็ยิง หรือจะเป็นแรดฟอร์ดตอนพลิกๆยิงเสาแรกแบบอัดเต็มแรง หรือจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ตอนที่เล่นเป็นปีกเล่นได้สองเท้า ล็อกข้างไหนก็ได้ ซึ่งปีกที่ไม่มีท่าเฉพาะตัวเนี่ยจะถูกจับทางได้ง่ายมาก และข้อ แปด ปีกที่ดีต้องกล้าเสี่ยง แต่ไม่กล้าแบบมัวซั่ว ความเสี่ยงของปีกที่ดีอ่ะจะสร้างความเหนือชั้นให้ทีมได้ อย่างยามาลหรือโอลิเซ่เนี่ยเล่นท่ายากเยอะแล้วก็เสี่ยงมาก แต่ถ้าเขาทำได้มันจะสร้าง Impact ให้กับทีม และข้อ เก้า ต้องมี mentality แบบตัวป่วนเกม ปีกที่ดีเนี่ยต้องยอมรับว่างานของเขาคือปั่นป่วนเกมรับคู่แข่ง แล้วบางครั้งต้องดึง สองสาม คนมาประกบ เช่นเจเรมี่โดกู แล้วบางครั้งต้องยอมโดนเตะ โดนด่า โดนปะทะซ้ำๆ แต่ก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ คือปีกที่ใจบางสมัยเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน แต่ปีกที่สู้งานส่วนมากจะอยู่รอดทุกลีก และก่อนที่จะไปดูกันว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยถึงผลิตปีกจี๊ดๆแบบที่ไม่มีวันหมด มันคือเรื่องราวหลายมิติที่ต้องใช้สมองโฟกัสพอสมควร ซึ่งผมต้องขอจูนสมองให้เข้าที่ก่อน ด้วยการพูดถึงผู้สนับสนุนของเรากันสักนิดครับ คือช่วงนี้ผมทำงานหนักมากกว่าปกติ เพราะอยาก challenge ตัวเองบางอย่างดูว่าจะทำได้ไหม คือบางวันเนี่ยต้องผสมเรื่องฟุตบอลเข้ากับหลายๆเรื่อง มันใช้สมองเยอะพอสมควร ซึ่ง Clarity Omega สาม Norway Daily เนี่ยก็ช่วยผมได้เยอะมาก เชื่อไหมว่าน้ำมันปลาที่เรากินกันเนี่ยสามารถย้อนประวัติศาสตร์กลับไปได้ไกลถึงยุคไวกิ้งเลย ก็คือช่วงปีคศเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนั้นนะอากาศมันหนาวจัด แสงแดดก็แทบไม่มี อาหารก็หายาก ชาวไวกิ้งก็เลยใช้น้ำมันตับปลาเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของชีวิตประจำวัน แล้วพวกเขาถึงกับเรียกมันว่า the gold of the ocean ก็คือทองคำจากทะเล เพราะยุคนั้นน่ะการสกัดน้ำมันตับปลาให้บริสุทธิ์และใช้งานได้จริงอ่ะมันถือว่ายากมาก จนมาถึงยุคนี้เทคโนโลยีทุกอย่างอ่ะมันพัฒนาแบบก้าวกระโดด การสกัดน้ำมันปลามันสะอาดขึ้น ปลอดภัยขึ้น แล้วก็กรองสารปนเปื้อนได้ดีขึ้น จากของที่เคยใช้เฉพาะคนทะเลอ่ะวันนี้กลายเป็นอาหารเสริมคุณภาพสูงที่ทั้งโลกเนี่ยยอมรับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเลือก Clarity Omega สาม Norway Daily ที่คิดค้นสูตรและผลิตที่ประเทศนอร์เวย์ ท่านใดสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปครับ ต้องขอขอบคุณ Clarity มากครับที่สนับสนุนพวกเรา ทีนี้เราไปดูกันต่อว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยถึงผลิตปีกเก่งๆได้ไม่รู้จบกัน เราจะต้องเริ่มจากเรื่องง่ายที่สุดก่อน เพราะว่าที่เนี่ยคนเล่นบอลกันเยอะมาก เยอะจนเป็นประเทศที่มีฐานเยาวชนที่เล่นฟุตบอลในระดับสูงอ่ะอยู่ในระดับต้นๆของโลก แล้วเมื่อฐานคนเล่นบอลมันใหญ่ ตัวเลือกมันก็เยอะตามธรรมชาติ แล้วที่ฝรั่งเศสอ่ะก็ไม่ต้องนั่งรอเด็กสมบูรณ์แบบ คือชัดกว่าคนอื่นสักเสี้ยวหนึ่งก็พอแล้วสำหรับการดึงเข้าระบบ แต่จำนวนคนเล่นอย่างเดียวมันก็ไม่พอหรอก สิ่งที่ทำให้ฝรั่งเศสต่างจากชาติอื่นจริงๆก็คือที่ที่เด็กพวกนี้เติบโต ทั้งปารีส มาร์เซย์แล้วก็ลียงเนี่ยสามเมืองเนี้ยมีวัฒนธรรมสตรีทฟุตบอลที่หนาแน่นที่สุดในยุโรป คือฝรั่งเศสเนี่ยมีวัฒนธรรมฟุตบอลข้างถนนที่ไม่เหมือนชาติอื่น โดยเฉพาะในย่านรอบปารีส ในชุมชนเหล่านี้ฟุตบอลไม่ใช่กิจกรรม แต่คือชีวิตประจำวัน เด็กๆอ่ะจะเล่นบอลบนลานคอนกรีตแล้วก็สนามกรงเหล็กตั้งแต่เช้ายันเย็น แบบไม่มีโค้ชไม่มีผู้ใหญ่จัดระบบแบบเข้มๆ มีแค่เพื่อนแล้วก็เสียงเชียร์แล้วก็แรงผลักดันที่อยากเป็นตัวเด่นของเกม แล้วพอสภาพแวดล้อมแบบนี้ก็เลยสร้างทักษะของปีกขึ้นมาโดยอัตโนมัติริยัสมาเลสอ่ะเคยพูดไว้ในสารคดีฟุตบอลของฝรั่งเศสว่าการเล่นทุกวันบนถนนน่ะคือเหตุผลที่นักเตะที่ทักษะดีที่สุดมาจากที่นี่ เด็กต้องเลี้ยงกินตัวให้ได้ ไม่งั้นไม่รอดในเกมแบบไร้กติกา ที่ผมยกตัวอย่างริยัสมาเลสที่ไม่ใช่นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสก็เพราะว่าเขาก็เติบโตในสภาพแวดล้อมแบบนั้นจริงๆ แล้วเขาก็เป็นปีกคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ซึ่งพอสภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนั้นน่ะทุกคนก็เลยจึงซึมซับสัญชาตญาณนักฆ่า เวลาเจอคู่แข่งคู่ต่อสู้ตัวต่อตัวตั้งแต่ยังเด็ก แล้ววัฒนธรรมอีกอย่างก็คือต้องมีของก็คือเล่นเพื่อเอาใจคนดู ที่เนี่ยสอนว่าถ้าคุณเลี้ยงผ่านได้อะเสียงเชียร์ทั้งสนามอะมันจะดังกึกก้อง ถ้าผ่านไม่ได้ก็จะโดนล้อ เด็กที่เนี่ยก็เลยให้คุณค่ากับจังหวะโชว์จังหวะล็อกงามๆมาเลสบอกอีกว่าทีมเขาอ่ะอาจจะชนะ สี่ศูนย์ แต่ถ้าตัวเขาไม่ได้โชว์ trick อะไรเลย วันนั้นจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป แล้วสภาพแบบนี้ก็เลยทำให้ปีกคือบทบาทที่เด็กอยากเล่นมากที่สุด เพราะมันแสดงตัวตนได้มากที่สุดในสนาม ด้านต่อมาก็คือความแกร่งทางด้านร่างกายจิตใจที่ได้มาจากถนน บอลข้างถนนเนี่ยเต็มไปด้วยการปะทะแบบจริงจัง ปั่นประสาทด้วยคำพูด โค้ชระดับเยาวชนฝรั่งเศสอ่ะบอกอีกว่าเด็กเหล่านี้มีสิ่งที่เรียกว่าความบ้าคลั่งที่จะเอาชนะ แล้วพอโตมากับแรงกดดันแบบนี้มันทำให้พอขึ้นมาเล่นบอลอาชีพอ่ะพวกเขาไม่มีคำว่ากลัวความกดดัน และด้วยปัจจัยที่ผมเล่ามา มันก็เลยทำให้สภาพแวดล้อมแบบนี้สร้างปีกมากกว่าตำแหน่งอื่น เพราะในฟุตบอลข้างถนนบทบาทที่จะเป็นฮีโร่ได้ทันทีก็คือ ต้องเป็นคนที่เลี้ยงผ่านได้ ต้องเป็นคนสร้างพื้นที่ ต้องเป็นคนที่ดวลหนึ่งหนึ่งแล้วชนะ นั่นคือทักษะของปีกโดยตรง แล้วพอมันเป็นแบบนี้สโมสรในฝรั่งเศสก็จะชอบมาก เพราะว่าจะได้เด็กที่มีเทคนิคดีผิดปกติ แล้วก็จะมี character ที่แข็งแกร่งมากกว่าคนอื่น พอผสมสองอย่างเข้าด้วยกัน ก็จะได้ต้นแบบของนักเตะปีกฝรั่งเศสในยุคใหม่ แล้วพอเวลามันผ่านไปเด็กที่มีของจากถนน ก็จะถูกดึงเข้าคลับเล็กๆในชุมชนทันที อันนี้ก็คืออีกระบบที่ฝรั่งเศสมีเยอะที่สุดในยุโรป บางเขตของปารีสเนี่ยมีโรงเรียนแค่ สอง แห่ง แต่มีกว่า เจ็ดสิบสาม สโมสรฟุตบอล ซึ่งมันเยอะมากในเชิง density คือเดินไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเจอสนาม เดินอีกหน่อยก็จะเจอคลับฟุตบอล ซึ่งตรงนี้ถ้าเทียบกับสเปนเนี่ยมันต่างเยอะ เพราะแม้ที่สเปน academy จะดี แต่ความหนาแน่นของสนามแล้วก็สโมสรเนี่ยมันไม่เท่าฝรั่งเศส แล้วพอจากถนนไปสู่สโมสรชุมชน ต่อไปก็จะไปสู่ศูนย์พัฒนาระดับชาติ ระบบอ่ะมันเหมือนสายพานที่เอา skill ดิบๆจากถนนเนี่ยมาขัดด้วย movement speed footwork แล้วก็ ball control ซึ่งนี่แหละก็คือ business model ของฟุตบอลฝรั่งเศสทั้งลีก ปั้นเร็วใช้งานเร็วแล้วก็ขาย บางคนอายุไม่ถึง ยี่สิบ ก็ขายออกได้แล้ว ไม่แปลกที่ อี เอส พี เอ็น น่ะจะเรียกฝรั่งเศสว่าแหล่งกำเนิดนักเตะพรสวรรค์ที่ร้อนแรงที่สุดของโลก ซึ่งทั้งหมดนี่แหละมันก็คือ framework หลักๆ มันเกิดจากจำนวนเด็กที่เล่นเยอะที่สุด เติบโตจากถนนที่โหดที่สุด ในเมืองที่สนามหนาแน่นที่สุด และเข้าสู่ระบบที่ผลักคนที่ชัดกว่าขึ้นมาก่อน แล้วทุกอย่างมันก็พุ่งไปลงตำแหน่งปีกก่อนอย่างอื่น ทีนี้พอตัวเลือกมันเยอะศูนย์ฝึกต่างๆ ก็ง่าย ซึ่งถ้าไปดูระบบฟุตบอลเยาวชนฝรั่งเศสอ่ะ โดยเฉพาะโครงสร้างของสมาคมอ่ะ อย่าง clairefontaine หรือเครือข่ายอื่นๆอ่ะ สถานที่เหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนานักเตะตั้งแต่วัย สิบสามถึงสิบห้า ปี ให้ครบทั้ง สี่ มิติ ก็คือทั้งร่างกายทักษะแท็กติก แล้วก็สภาพจิตใจ สิ่งที่ฝรั่งเศสอ่ะเน้นการฝึกก็คือการเคลื่อนไหวความเร็วความคล่องตัว footwork การควบคุมบอลแล้วก็ทักษะการเลี้ยงตัวต่อตัว ทั้งหมดนี้ฝึกควบคู่กับการทดสอบสมรรถภาพและการเล่นเกมจริงในสนาม ซึ่งไม่ใช่แค่ฝึกพื้นฐานตามตำรา และโครงสร้างของเขาอ่ะก็เปิดโอกาสให้เด็กที่ร่างกายพร้อม แล้วก็เล่นบอลเป็นได้รับการฝึกก่อน ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกคนเนี่ยโตเต็มวัยพร้อมกันหมด ใครที่ speed ไวกว่าคล่องตัวกว่า หรือพร้อมใช้ก่อนก็จะถูกดึงเข้าระบบก่อน ซึ่งมันไม่ใช่การคัดจากอายุอย่างเดียว แต่มันมาจากความชัดเจนในตัวนักเตะด้วย ซึ่งใครที่ยังโตไม่พอ ก็ต้องรอในรอบถัดไปหรือปีต่อไป แล้วพอเด็กเข้าสู่ระบบ academy จริงๆ ทักษะดิบเหล่านี้ก็จะถูกขัดเกลาอีกขั้น ทั้ง speed เทคนิค แล้วก็เกมหนึ่งต่อหนึ่งก็จะถูกยกระดับอย่างเป็นระบบ พร้อมเติมเรื่องแท็กติกและทีมเวิร์คเข้าไป หลังความล้มเหลวฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ อ่ะสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสอ่ะยิ่งปรับหลักสูตรใหม่ให้เข้มข้นขึ้น อดีตกุนซือ ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างอิลิกมงแบร์เคยบอกไว้ว่า พวกเขาอ่ะเพิ่มความสำคัญของการเล่นเป็นทีมมากขึ้น แต่ไม่ไปทำลายความสร้างสรรค์ที่เป็นรากของเด็กฝรั่งเศส เด็กก็เลยกลายเป็นนักเตะที่ทั้งเลี้ยงได้ครับได้วิ่งเร็ว แล้วก็เข้าใจระบบเกมมากขึ้น ในทางกลับกันระบบเยาวชนของสเปนเนี่ยหรือศูนย์ฝึกในลาลิก้าหลาย ๆ แห่งอ่ะให้ความสำคัญกับบอลความคิดก่อนตั้งแต่เด็กก็คือฝึก ball control การจ่ายในพื้นที่แคบ การเคลื่อนที่ การเข้าใจพื้นที่ แล้วก็ tactical intelligence พูดง่ายๆฝรั่งเศสอ่ะใช้ร่างกายเป็นฐานก่อน และอีกสิ่งสำคัญที่ผูกกับข้อก่อนหน้าที่บอกไปก็คือ ดี เอ็น เอ ร่างกายอ่ะคือจุดที่ฝรั่งเศสอ่ะมี ถ้าเราลองไล่ชื่อปีกดังๆของฝรั่งเศสตั้งแต่ยุคก่อนยันรุ่นใหม่อ่ะเช่นเอ็มบัปเป้ โคมอง เดมเบเล่ เดียบี้ ตูราม barcola หรือแลนแชกี พวกเขาอ่ะจะมีโปรไฟล์ทางร่างกายที่โผล่มาให้เห็นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด คือมีมวลกล้ามเนื้อที่ใช้ได้จริง แรงระเบิดที่โหด ขาที่สปริงติดตัว แล้วก็ฟื้นตัวไว สิ่งเหล่านี้เป็นผลของส่วนผสมทางประชากรที่ฝรั่งเศสมี ซึ่งหลายประเทศไม่มี เพราะว่าฝรั่งเศสอ่ะคือชาติที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมาก ทั้งลูกครึ่งแอฟริกัน ลูกครึ่งอาหรับ คนผิวดำ คนผิวขาว เด็กคอเคเชียน หรือมากมายอีกหลายชาติ โดยเฉพาะเด็กลูกผสมแอฟริกันกับยุโรป ซึ่งเรารู้ดีกันว่าพันธุกรรมเนี้ยมีช่วงกายภาพกว้างกว่าเด็กยุโรปล้วน คือไม่ได้ดีกว่าแต่หลากหลายกว่า แล้วเด็กทั้งหมดเนี้ยก็จะถูกป้อนเข้าระบบฟุตบอลเดียวกัน ไม่มีเพดานไม่มีกรอบ ไม่มีใครดีกว่าได้ขึ้นก่อน ซึ่งถ้าพูดแบบตรงๆ ฟุตบอลฝรั่งเศสเกิดจากความหลากหลายมากกว่าระบบที่ perfect เช่นเด็กที่วิ่งไวแต่ยังอ่านเกมไม่เก่ง พวกเขาบอกไม่เป็นไร เอาลงให้เล่นจริงก่อน หรือเด็กที่เลี้ยงมันแต่ยังจ่ายไม่คม พวกเขาก็บอกไม่เป็นไร ค่อยมาฝึกทีหลัง หรือจะเป็นเด็กที่มีแรงระเบิดตอนอายุ สิบสาม พวกเขาก็จะส่งไปเล่นในริมเส้นทันที แล้วพอเด็กกลุ่มนี้เข้าสู่ระบบจริงจัง พวกเขาก็ไม่ได้กลายเป็นนักฟุตบอลธรรมดา แต่กลายเป็นนักแสดงริมเส้นของฝรั่งเศส ที่ใช้น้ำหนักตัวเองเป็นอาวุธ ใช้ speed ลากแนวรับให้พัง ใช้ทักษะการดวลเปลี่ยนโมเมนตัมของเกม และใช้ความกล้าทำให้ทีมได้มากกว่าที่แท็กติกบอกไว้ ฝรั่งเศสก็เลยไม่ได้ปั้นแค่ผู้เล่นตำแหน่งปีกธรรมดา แต่พวกเขาปั้นคนที่ใช้ตัวเองเล่นบอล ซึ่งนั่นแหละก็คือ ดี เอ็น เอ ที่ไม่มีใครลอกได้ง่ายๆ และอีกเหตุผลที่ทำให้ปีกฝรั่งเศสโตไวกว่าชาติอื่น ก็คือลีกเอิงเนี่ยกล้าส่งเด็กลงสนามเร็วกว่าเกือบทุกลีกในยุโรป ฝรั่งเศสอ่ะไม่ใช่ลีกที่มีเงินเยอะ แต่เป็นลีกที่อยู่ด้วยการปั้น อย่างที่บอกว่าสโมสรส่วนใหญ่เนี่ยต้องขายนักเตะเพื่ออยู่รอด เพราะงั้นไม่แปลกที่เราจะเห็นเด็กอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด เนี่ยได้โอกาสเล่นในทีมชุดใหญ่ ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอย่างอังกฤษอ่ะอาจจะต้องรอวุฒิภาวะด้านแท็กติก ส่วนอิตาลีก็อาจจะต้องรอประสบการณ์ ส่วนเยอรมันเนี่ยกล้า แต่อาจจะเน้นระบบมากกว่า ส่วนที่สเปนอ่ะให้เล่น แต่ก็ไม่เร็วเท่าฝรั่งเศส แล้วพอได้โอกาสตั้งแต่อายุยังน้อย เขาก็จะโดนเตะโดนอัด เจอเกมเร็วก่อนชาติอื่นๆ ร่างกาย mindset การตัดสินใจมันก็เลยพัฒนาแบบก้าวกระโดด ซึ่งอีกตัวแปรที่ทำให้ปีกฝรั่งเศสไม่เคยขาดตลาดก็คือทิศทางของทีมชาตินี่แหละ ที่มันชัดเจนมาตลอดหลายปี ตั้งแต่ชุดแชมป์โลกปี หนึ่งเก้า ก้าเก้าแปด ยาวไปจนถึงชุดชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ฝรั่งเศสอ่ะยืนพื้นด้วย transition ฟุตบอลเป็นหลัก บุกเร็วใช้พื้นที่กว้าง ฉีกช่องระหว่างลาย เปิดเกมด้วย speed ของตัวรุกริมเส้น แล้วก็ต้องยิงเองได้สร้างจังหวะเองได้ แล้วพอทีมชาติเล่นสไตล์เนี้ยแล้วมันได้ผลจริง ทุก academy ในประเทศก็ขยับไปในทิศทางเดียวกันแบบอัตโนมัติ ส่วนประเทศอื่นอาจจะยังรักในการครองเกม สร้างเกม ยังเน้นจังหวะคุมเกม สลับ speed เข้าโซน แต่ฝรั่งเศสอ่ะใครพาบอลขึ้นหน้าเร็วที่สุด คนนั้นคือทรัพยากรที่ต้องเร่งปั้น และเมื่อทีมชาติใช้สไตล์นี้เป็นตัวตั้ง academy ก็ต้องยิ่งผลิตวัตถุดิบแบบเดิมออกมาอย่างต่อเนื่อง และยิ่งเป็นยุคของเดชองก็คือเกมรับแน่น แล้วก็สวนกลับเร็ว ไม่เล่นครองบอลยาว แต่เราจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วก็จู่โจมทันที และระบบนี้ต้องใช้ปีกที่วิ่งไวดึงเกมริมเส้นได้ และฆ่าเกมในจังหวะสวนกลับได้ จึงไม่แปลกที่ฝรั่งเศสให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้มากที่สุดในระบบทีมชาติ เช่นในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เดชองให้เอ็มบัปเป้เล่นอิสระทางริมเส้น และเขาก็ใช้ความเร็วฉีกแนวรับคู่แข่งจนเกมรุกฝรั่งเศสเนี่ยแทบจะยืนบนไหล่เขาคนเดียว และเขาก็วิ่งทำลายแนวรับทุกครั้งที่มีโอกาสสวนกลับ จนถึงขั้นติโบคูตัวเนี่ยบอกว่านี่คือ anti football เพราะเน้นประสิทธิภาพมากกว่าความสวยงาม แต่สุดท้ายระบบเนี้ยก็พาทีมคว้าแชมป์โลกได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมตำแหน่งปีกเนี่ยถึงเป็นตัวแทนตัวตนของฝรั่งเศสได้แบบตรงที่สุด เราต้องพูดถึงตัวตนของประเทศนี้ก่อน ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นชาติที่เชื่อในเสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพและความเป็นพี่น้องกัน มาตั้งแต่ยุคปฏิวัติใหญ่ในอดีต และสิ่งเหล่านี้ก็ฝังอยู่ในระบบคิดของคนทั้งชาติ ตั้งแต่วิธีการแต่งตัววิธีโต้แย้ง ไปจนถึงวัฒนธรรมศิลปะแล้วก็ดนตรี และทั้งหมดมันก็เลยกลายเป็นรากความคิดของคนทั้งชาติ ต่างจากอังกฤษที่ค่อยๆ ปรับ ต่างจากเยอรมันที่เน้นระเบียบ ต่างจากอิตาลีที่เน้นครอบครัวแล้วก็ชุมชน ฝรั่งเศสคือชาติที่ประกาศว่ามนุษย์มีเสรีภาพโดยธรรมชาติตั้งแต่วันแรก มันเลยซึมเข้าไปในระบบการศึกษา การเมืองและการใช้ชีวิต ถ้าเราลองดูปารีสอะซึ่งไม่ใช่แค่เมืองหลวงธรรมดา แต่เป็นเมืองที่อำนวยให้คนอะแสดงตัวตนได้ง่ายที่สุดในยุโรป เราจะเห็นศิลปินเต็มท้องถนน แล้วก็จะเป็นเมืองที่เปิดพื้นที่ให้คนแตกต่างได้อย่างสบาย มีคาเฟ่วัฒนธรรมเนี่ยทั่วไปหมด มีฮิปฮอป มีการแสดงเยอะ แล้วก็มี street culture ใหญ่อันดับต้นๆของยุโรป และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็สไตล์ นี่คือเมืองที่ความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันคือมาตรฐาน แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ วัฒนธรรมในการโต้แย้งของฝรั่งเศส คือเด็กที่ฝรั่งเศสอ่ะโดนสอนให้เถียงด้วยเหตุผล และปกป้องความคิดของตัวเอง เด็กหลายคนก็เลยเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยยิ่งเสริม mindset เรื่องปัจเจกเข้าไปอีก และที่ฝรั่งเศสอ่ะก็มีการประท้วงมากที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรป เพราะพวกเขาเชื่อว่าเสียงของประชาชนอ่ะสำคัญกว่าเสียงของรัฐ การประท้วงที่ประเทศอื่นอ่ะอาจจะมองว่าแรงเกินไป แต่ที่ฝรั่งเศสมองว่ามันเป็นสิทธิ์ และทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยไหลมาถึงฟุตบอล แล้วฝรั่งเศสก็เลยผลิตนักบอลที่มีตัวตนชัดที่สุดออกมามากที่สุด เพราะเด็กฝรั่งเศสอ่ะโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เราก็จะได้เห็นคนที่กล้าเล่น โชว์สไตล์ของตัวเอง ดวลกับกองหลังโดยอิสระ ด้วยตำแหน่งแบบอิสระ แล้วก็ใช้ท่าใช้ลีลาเป็นจังหวะที่มาจากข้างในตัวตน คือเล่นฟุตบอลเหมือนสร้างงานศิลปะของตัวเอง และตำแหน่งที่อนุญาตให้ทำแบบนี้ได้มากที่สุด มันก็คือตำแหน่งปีก สรุปปีกในระบบฝรั่งเศสอ่ะไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่เป็นพื้นที่แสดงตัวตน ปีกคืออิสระ ฝรั่งเศสก็คืออิสระ และหลายคนก็บอกว่านี่แหละความดื้อแบบฝรั่งเศส แต่หลายคนก็มองว่ามันเป็นความเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองมากกว่า ซึ่งความดื้อแบบนี้มันเหมาะกับตำแหน่งปีกในยุคนี้ เพราะปีกคือคนที่ต้องเสี่ยง ต้องกล้าตัดสินใจ ต้องทำในสิ่งที่ไม่มีคนอื่นบอกให้ทำ ต้องพาเกมไปข้างหน้าในแบบของตัวเองได้ และอีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของโซเชียลและความสำเร็จของรุ่นพี่ก็มีผลมาก ปีกฝรั่งเศสในรุ่นก่อนที่ประสบความสำเร็จอ่ะจะถูกตัดคลิปจากสื่อฟุตบอลมาลงในโลกออนไลน์ ซึ่งเมื่อชาติของคุณอ่ะผลิตปีกดังระดับโลกหลายรุ่นแบบเนี้ยมันคือการที่มีปีกเก่งเยอะแล้วมันก็กลายเป็นภาพจำของสังคมอัตโนมัติ แล้วพอภาพจำมันชัดเด็กก็เลียนแบบพอเด็กเลียนแบบอัลกอริทึมก็ยิ่งป้อนคลิปทักษะริมเส้นเพิ่มพอโซเชียลป้อนกระแสมันก็ยิ่งฝังลึกในขณะที่เด็กสเปนอ่ะเขาเจอมันจะต่างออกไปเขาโตมากับติกิตากาไอดอลของเขาก็คือกองกลางเทพๆส่วนเด็กเยอรมันน่ะเขาเจอจะเป็นระบบระเบียบโครงสร้างและอีกเรื่องชั้นลึกของฟุตบอลฝรั่งเศสที่หลายคนมองข้ามกันบ่อยก็คือแนวคิด Black Blanc Beur วลีที่เกิดขึ้นหลังชุดแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่ใช้เพื่อบอกว่าทีมชาติฝรั่งเศสอ่ะไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นการรวมของทุกพื้นเพในประเทศนี้ Black ก็คือนักเตะลูกครึ่งแอฟริกันเชื้อสายแอฟริกัน Blanc ก็คือคนฝรั่งเศสเชื้อสายยุโรปส่วน Beur ก็คือนักเตะสายอาหรับหรือแอฟริกาเหนือและตำแหน่งที่กลุ่มคนหลากหลายพลังนี้ประกาศตัวตนได้ชัดเจนที่สุดก็คือตำแหน่งริมเส้นเช่นเอ็มบัปเป้ลูกครึ่งแอฟริกันโตในเขตบอนดี้ที่เต็มไปด้วยชุมชนผู้อพยพหรือโอลิเซ่เชื้อสายฝรั่งเศสอังกฤษหรือ doue ก็เป็นฝรั่งเศสกับไอวอรี่โคสต์ส่วน barcola ก็เป็นฝรั่งเศสกับโตโกส่วนริเบรี่ไม่ใช่ลูกครึ่งแต่โตจากชุมชนแรงงานในฝรั่งเศสตอนเหนือตรงนี้ก็ได้ความดิบมาเต็มๆทั้งหมดสรุปได้คือฝรั่งเศสไม่ได้มีปีกเก่งเยอะเพราะเด็กฝรั่งเศสเก่งกว่าชาติอื่นแต่เพราะประเทศนี้มีโครงสร้างทั้งสังคมเมืองฟุตบอลแล้วก็วัฒนธรรมที่ผลักเด็กให้เล่นแบบปีกตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโตไปเนี่ยพวกเขาจะเล่นตำแหน่งไหนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นระบบเดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเช่นเรื่องความเร็วที่เกิดจากการโตบนสนามคอนกรีตหรือความดิบจากย่านชานเมืองที่ฟุตบอลคือการเอาตัวรอดหรือความหลากหลายทางเชื้อชาติที่เติมทั้งร่างกายสไตล์แล้วก็วิธีมองเกมหรือวัฒนธรรมเสรีภาพที่สอนให้กล้าโชว์ของและไม่ต้องเหมือนใครหรือจะเป็นระบบฟุตบอลที่กล้าให้เด็กลองผิดลองถูกตั้งแต่เล็กและเมื่อทุกอย่างมารวมกันปีกฝรั่งเศสจึงไม่ใช่แค่ตำแหน่งแต่มันกลายเป็นภาพสะท้อนของประเทศทั้งประเทศและในยุคที่ฟุตบอลเนี่ยต้องการปีกยุคใหม่มากกว่าที่เคยฝรั่งเศสก็ยังเป็นโรงงานผลิตปีกของโลกแบบที่ไม่มีท่าทีว่ามันจะช้าลงเลยและที่นี่ก็ยังเป็นที่ผลิตปีกเทพๆไปได้อีกยาวแล้วก็นานแสนนานและได้หลายรุ่นอีกแน่นอนและนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอลแต่เชื่อว่าฟุตบอลอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี